ค่ะทุกคนก่อนอื่นนะคะ Magrood ขอขอบคุณสำหรับเสียงตอบรับนะคะ เสียงตอบรับจากการทำไลฟ์ครั้งที่แล้วเกี่ยวกับเรื่องการเลือกตั้งนะคะ หลังจากที่เราได้บัตรผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งแบบนี้นะคะ ได้มาในซองจดหมายแบบนี้แล้วนะคะ ก็มีคำถามต่อมาว่า เอ๊ะ หนูมีสิทธิ์เลือกตั้งได้หรือยังนะคะทำไมบางคนมีสิทธิ์แล้วบางคนยังไม่มีสิทธิ์ไลฟ์นี้นะคะ Magrood จะมาตอบคำถามว่าอยู่นานแค่ไหนจึงจะมีสิทธิ์เลือกตั้ง แล้วสามารถเลือกตั้งได้ที่ไหน เพราะบางคนบอกว่าแฟนหนูบอกว่าไปเลือกที่ไหนก็ได้ ไม่ต้องไปเลือกตามที่อยู่ที่ระบุไว้ในบัตรผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งก็ได้ จริงเท็จแค่ไหนมาฟังกันนะคะ ระหว่างนี้ช่วยแชร์กันไปด้วยนะคะ แชร์ไปได้ประโยชน์เนาะเราอยู่ประเทศประชาธิปไตย เราก็ไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันให้เต็มที่นะคะ รบกวนช่วยแชร์ไปด้วยนะคะ ตืดตืดตืดเดี๋ยวนะคะ ไลฟ์นี้เหมาะสำหรับคนที่อยู่สวีเดน คนที่สนใจเรื่องประชาธิปไตย แล้วก็คนที่อยากจะรู้เรื่องสวีเดนนะคะ และคนที่อยากเรียนภาษาสวีเดนด้วยค่ะ ช่วยแชร์ไปด้วยนะคะ ช่วยแชร์ไปด้วย ตืดตืดตืดเดี๋ยว Magrood ขออนุญาตแชร์ไปอีกที่นึงนะคะ ขอเวลาแป๊บนึงค่ะ ตืดนะคะ โอเค อันนี้เขาบอกว่า Röstkort till alla som får rösta นะคะ บัตรผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเนี่ย เขาจะส่งไปให้ทุกคนที่มีสิทธิ์เลือกตั้งนะคะ ถ้าเรายังไม่ได้ แสดงว่าเรายังไม่มีสิทธิ์เลือกตั้งนะคะ แต่เราก็อยากจะรู้ใช่ไหมล่ะว่า เอ๊ะ เมื่อไหร่ฉันจะมีสิทธิ์นะ มาดูกันนะคะ เขาบอกว่า I Sverige får alla som har fyllt 18 år rösta i valen ในประเทศสวีเดนนะคะ ทุกคนที่อายุ10ครบ 18 ปีแล้วมีสิทธิ์ที่จะลงคะแนนเสียงนะคะ แต่นี้มันเป็นความจริงไม่ทั้งหมดเราต้องมาดูต่อนะ ข้อมูลตรงนี้เป็นข้อมูลจากเว็บไซต์ 8sidor.se นะคะ ซึ่งเป็นเว็บที่ทำข่าวอ่านง่ายนะคะ ข้อมูลเขาก็จะย่อให้มันง่าย มันมีความถูกต้องอยู่ แต่ว่าอาจจะไม่100%นะคะ Magrood พยายามเลือกแหล่งข้อมูลจากแหล่งที่น่าเชื่อถือได้นะคะ โอเค มาดูกันต่อค่ะ För att få rösta i valet till riksdagen måste du vara svensk medborgare. Du behöver inte bo i Sverige nu, men du måste ha bott här någon gång. ในการที่จะลงคะแนนเสียงเลือกตั้งเข้าสู่รัฐสภานะคะ จะเลือกนักการเมืองไปสู่รัฐสภาเนี่ย คุณจะต้องถือสัญชาติสวีเดนนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ได้ PUT แต่ยังไม่ได้สัญชาติก็ยังไม่มีสิทธิ์เลือกตั้งในระดับรัฐสภานะคะ แล้วณตอนนี้คุณไม่จำเป็นต้องอยู่สวีเดนตอนนี้ก็มีสิทธิ์เลือกตั้งได้ คนสวีเดนที่อยู่ต่างประเทศนะคะ คนไทยที่ได้สัญชาติสวีเดนที่อยู่ต่างประเทศนะคะ ก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกตั้งได้นะคะ แต่ว่าจะต้องเคยอยู่สวีเดนมา ต้องเคยอยู่สวีเดนก่อนนะคะ ถึงจะมีสิทธิ์นะ ก็ที่แน่ๆ ถ้าเราได้บัตรแสดงว่าเรามีสิทธิ์ ถ้าไม่ได้บัตรก็ยังไม่มีสิทธิ์ ต่อไปนะคะ ขั้นที่สูงสุดนะคะ คือขั้นรัฐสภา ขั้นรองลงมาอยู่ใกล้ตัวเรานะคะ ในชีวิตประจำวันก็คือขั้น สภา ภูมิภาคนะคะ แล้วก็สภาเทศบาลนะคะ การเลือกตั้งในสองระดับนี้นะคะ เขามีใครมีสิทธิ์บ้าง เขาบอกว่า Det får alla som bott i Sverige i minst 3 år ถ้าเราอยู่สวีเดนนะคะ อยู่โดยมีใบอนุญาตอยู่อาศัยเนี่ยนะ ถ้าอยู่มาอย่างน้อย 3 ปี minst แปลว่าอย่างน้อย minst 3 år นะคะ ถ้าอยู่อย่างน้อย 3 ปี เราก็จะมีสิทธิ์เลือกตั้งในเขตนั้นนั้นนะคะ Du behöver inte vara svensk medborgare ในระดับภูมิภาคและระดับท้องถิ่นนะคะ ระดับภูมิภาคแล้วก็ kommun ของเราเทศบาลของเราเนี่ย ไม่จำเป็นต้องถือสัญชาติสวีเดน ก็มีสิทธิ์เลือกตั้งได้ แต่เขามีเกณฑ์ว่ายังไงนะ ยังจำได้ไหม เงื่อนไขของเขาคือยังไงคะ ต้องอยู่มา 3 ปี อย่างน้อย 3 ปีนะคะ แล้วก็ Vissa får rösta även om de bott i Sverige i mindre än 3 år มีข้อยกเว้นนะ บางคนนะคะ มีสิทธิ์ที่จะลงคะแนนเสียงเลือกตั้งได้ แม้ว่าพวกเขาจะอยู่สวีเดนมาน้อยกว่า 3 ปีนะคะ Det gäller människor från EU-länder, Norge och Island กฎตรงนี้นะคะ อยู่ไม่ถึง 3 ปีก็เลือกตั้งได้สำหรับคนที่มาจากประเทศ EU หรือนอร์เวย์หรือไอซ์แลนด์นะคะ อันนี้ไม่ต้องถึง 3 ปีก็มีสิทธิ์เลือกตั้งในระดับภูมิภาคและท้องถิ่นนะคะ ต่อไปเขาบอกว่า ทีนี้เป็นคำถามต่อไปว่าจะไปเลือกตั้งที่ไหนนะคะ มีคนหนึ่งบอกว่าแฟนบอกว่าเลือกที่ไหนก็ได้ ถูกต้อง ถูกต้องค่ะนะคะ Du kan rösta före valdagen om du vill ถ้าเราต้องการจะเลือกตั้งก่อนวันเลือกตั้งก็ได้นะคะ Du kan rösta 18 dagar före valet och ända fram till och med valdagen คุณสามารถเลือกตั้งล่วงหน้าได้ 18 วันก่อนวันเลือกตั้งจริงนะคะ แล้วสามารถเลือกได้ไปจนถึงวันเลือกตั้งจริงก็เลือกได้นะคะ เลือกที่อื่นได้นะคะI alla จุดๆนะคะ I alla kommuner finns det platser där du kan rösta i förväg ในทุกๆเทศบาล ทุกๆอำเภอก็ได้นะคะ ในทุกๆเทศบาลหรืออำเภอเนี่ย มันจะมีที่ที่คุณสามารถไปลงคะแนนเสียงเลือกตั้งล่วงหน้าได้นะคะ การลงคะแนนเสียงเลือกตั้งเขาเรียกว่าอะไร ใครจำได้บ้างคะ จำได้ไหมลงคะแนนเสียงเลือกตั้งเขาเรียกว่าอะไรคะ ใครจำได้ลองเขียนมาในคอมเมนต์นะคะ ลองเขียนมาในคอมเมนต์ คอมเมนต์ที่เขียนกันมาเนี่ยเป็นกำลังใจให้ Magrood ทราบนะคะว่าอ๋อทำอันนี้มีประโยชน์นะคะทำอันนี้มีประโยชน์ทำต่อนะคะ อย่างไลฟ์นี้ที่มาไลฟ์ต่อก็เพราะว่ามีคนสนใจนะคะ โอเค เขาเรียกว่า förtidsröstning นะคะถ้าเราเป็นกริยาเขาจะเรียกว่า förtidsröstar นะคะ เขาบอกว่าเมื่อกี้เสร็จแล้วเนาะ När du röstar i förväg เมื่อคุณลงคะแนนเสียงล่วงหน้า i förväg แปลว่าทำล่วงหน้า måste du ta med dig ditt röstkort och ID-kort คุณจะต้องนำบัตรผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งแบบนี้ไปด้วยนะ แล้วก็ต้องนำบัตรประชาชนไปด้วยนะคะ หรือพาสปอร์ตก็ได้นะคะใบขับขี่ก็ได้ของสวีเดนนะคะ Om du förtidsröstar kan du rösta var som helst i hela landet ถ้าคุณลงคะแนนเสียงแบบที่เขาเรียกว่าลงคะแนนเสียงล่วงหน้าเนี่ยนะคะ คุณสามารถที่จะไปลงคะแนนเสียงไปเลือกตั้งที่ไหนก็ได้ var som helst แปลว่าที่ไหนก็ได้ i hela landet ทั่วประเทศนะคะ แล้วอันนี้สามารถทำได้ล่วงหน้า 18 วันก่อนวันเลือกตั้ง ในวันเลือกตั้งก็สามารถที่จะเลือกแบบนี้ได้นะคะ ที่สำคัญนะคะคือต้องนำใบนี้ไปด้วย แล้วก็นำบัตรประชาชนของเราไปด้วยนะคะ ต้องใช้ 2 อย่างนะ ถ้าจะเลือกตั้งที่ไหนก็ได้ในประเทศนะคะ แล้วก็เลือกตั้งล่วงหน้า โอเค คิดว่าน่าจะครบแล้วนะคะ เดี๋ยวไลฟ์ต่อไปในอนาคตเนี่ยนะคะ Magrood จะมาแนะนำว่าพรรคต่างๆ เขามีนโยบายอย่างไรนะคะ ก็เอาข้อมูลมาจากเว็บไซต์ 8sidor.se ซึ่งเป็นข้อมูลที่น่าเชื่อถือนะคะ แล้วก็ Magrood เป็นกลางทางการเมืองนะคะ ถ้ามีใครถามว่า Magrood เลือกพรรคไหน Magrood ก็จะตอบว่าเลือกพรรคผ่อนหย่อนใจค่ะ เจอกันโอกาสต่อๆไปนะคะ ถ้าชอบก็กดติดตามไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสาร ถ้ามีคำถามอะไรเกี่ยวกับเรื่องการเลือกตั้งที่เป็นกลางๆก็ถามมาได้นะคะ ในอนาคตถ้าไม่ลืมนะคะ ก็จะมาแนะนำวิธีไปเลือกตั้งจริงๆเลยนะคะ ว่ามันมีขั้นตอนยังไงบ้าง เราจะได้รู้ก่อนที่จะไปจริงจะได้ไม่ตื่นเต้นเนาะแล้วก็ถ้ามีโอกาสถ้าไม่ลืมนะคะ ก็จะคุยเรื่องที่นี่เขาจะแบ่งเป็นพรรคฝ่ายซ้ายพรรคฝ่ายขวาพรรคกลางๆนะคะ แล้วก็มันจะมีคำถามเกี่ยวกับเรื่องประเด็นสำคัญสำคัญที่คนเขาอยากจะรู้ก่อนการเลือกตั้งเนี่ยนะคะ มันจะมีคำถามเช่นเรื่องอาชญากรรมพรรคต่างๆเนี่ยมีนโยบายอะไรบ้างเกี่ยวกับเรื่องอาชญากรรม แบ่งเป็นหัวข้อเลยนะ เรื่องโรงเรียนพรรคต่างๆ มีนโยบายอะไรบ้างเกี่ยวกับเรื่องโรงเรียน เรื่องการดูแลคนแก่ เรื่องมันมีหลายประเด็นที่คนสวีเดนให้ความสนใจเป็นพิเศษ เขาก็จะมีรายการมาว่าพรรคไหนมีนโยบายอย่างไรนะคะ ถ้ามีโอกาสนะคะ หรือไม่งั้นก็ถ้าอยากให้ Magrood มาทำบ่อยๆ ก็คอมเมนต์มาเยอะๆนะคะ จะได้ทราบเนาะเป็นการสื่อสารสองทางนะคะ ถ้า Magrood ทำคนเดียวก็ไม่รู้ว่าทำไปจะมีคนสนใจฟังหรือเปล่า เจอกันโอกาสต่อๆไป ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ